เราพูดมาตลอดว่าปี 63 แล้ง เราก็นึกว่าปี 64 สถานการณ์จะดีขึ้น ก็ปรากฏว่าวิกฤตหนักฝนเปลี่ยนแล้ว เราจะบริหารอย่างไร ความหวังก็คือข้อสรุปวันนี้
แล้งมา 40 ปีเรารอดมาได้ ปี 64 แล้งกว่านี้เราพร้อมหรือยัง
อดีตที่ผ่านมาเปลี่ยนจากการทำนามาพัฒนาทำไผ่ตรงก็เกิดปัญหาเรื่องแย่งชิงน้ำเอาความสุขมาคุยกันไม่ได้ต้องเอาปัญหาการที่จะแก้ปัญหา เรื่องใหญ่ให้สำเร็จแต่ทำเรื่องเล็กก่อนแล้วเราจะได้บอกกันว่านี่เราทำได้เกิดความมั่นใจบ้านผมประสบความสำเร็จได้เพราะคุยกันบ่อยมากแล้วเราก็ได้ตกลงกันว่าทุกวันที่15ของเดือน เราจะต้องมีการประชุมกัน
อะไรคือสิ่งที่ทำชนรอดพ้นจากปัญหามาได้ เรื่องนี้ครับเป็นเบสิกครับนั่นคือการบริหารจัดการ การใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การมีข้อมูลย้อนหลัง และชุมชนร่วมคิดร่วมทำร่วมสร้างร่วมภาคภูมิใจ
ถามว่าปัจจัยความสำเร็จของชุมชนบ้านสารดินมีอะไร3เรื่องครับ 1 ผู้นำทำเอง อันที่2ชุมชนมีส่วนร่วม อันที่3ทุกคนมีส่วนแบ่ง
สิ่งที่ได้รับคือคนในชุมชนหรือองค์กรทั้งหมดเนี่ยคนในชุมชนเรามีส่วนร่วมปลูกฝังจิตสำนึกให้กับเด็กๆตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อหมดแต่ละรุ่นไปละรุ่นไปโครงการเหล่านี้จะไม่จบและจะเกิดความยั่งยืนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ถ้าเราเอาระบบคิดเข้าใจ ระบบจัดการเข้าถึง ถ้าเราต้องการพัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุมชนเกษตร นอกจากนี้แล้วนะคะ การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินเป็นน้ำเป็นป่าเป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ย อันนี้ต้องอยู่ในโจทย์ของการคิดกิจกรรม จะสังเกตได้ว่าที่ยั่งยืนนะคะ ต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองมี
วันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์มากว่า 1 เรามองในเรื่องจุดร่วมเดียวกันก็คือการบริหารจัดการน้ำ 2 ไปขยายผลกับชุมชน และ 3 โอกาสที่ภาคเอกชนจะเข้ามาช่วยต่อยอดในเรื่องของการเพิ่มมูลค่าของแต่ละชุมชนได้อะค่ะ
สิ่งสำคัญคือถ้าเราต้องทำบริหารจัดการให้ได้ดีที่สุด วันนี้เราต้องรู้ว่าเราต้องใช้น้ำเท่าไหร่ แต่สุดท้ายปัญหาคือคนที่ใช้น้ำต่างหากที่มันมากขึ้นตลอดเวลา ถ้าหากว่าเราไม่ดูแลจัดการให้ดีวันหนึ่งเราก็ไม่มีน้ำพอใช้ครับ
การถดบทเรียนเป็นเรื่องสำคัญเพราะทำให้เกิดภาพชัดขึ้นเป็นระบบเป็นขั้นตอน ดังนั้นวิธีนี้เป็นวิธีที่ถูกต้องสำหรับการสร้างทฤษฎีจากชุมชน จากความสำเร็จขึ้นมาเองนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถขยายสู่ต่างประเทศได้นะครับ
SCG, Passion for Better.